สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปหยอดน้ำกรดกันนะคะ ตรงนี้นะคะลูกค้าเป็นสวนยางของเราเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหยอดน้ำกรดกันนะคะ ตอนนี้น้องหมี น้องหมีนำหน้านะคะ หมี โอ้เท่จังเลย น้องหมีเป็นผู้หญิงนะคะ แต่ทำตัวเหมือนผู้ชาย อันนี้นะคะสวนยางของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปแล้วนะคะ จับคอไว้นะคะ เดี๋ยวตกนะคะ ขับระวังนะคะ มีจับดีๆ ไปกันเลยจ้า นี่สวนยางนะคะ สวนยาง 10 ไร่นะคะ สวนยางอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ไม่ได้อยู่ภาคใต้นะคะ สุรินทร์ก็มียางกรีดเหมือนกันนะคะ ลงมาค่ะลูกหมี ว้ายตามไปทุกที่เลยแม่นางนี่นะ ไหน ไหนผู้เบาอยู่ไหน ฮะ พี่เมย์ คลิปประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันหลังมาถ่ายให้ดูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกหมี